สาวตั๊กบงกชโพสต์เดือดปมครูโหดแฉโรงเรียนดังสั่งลูกให้อั้นฉี่อดน้ำค่ะ จากกรณีดราม่าคลิปแฉพฤติกรรมของครูจุ๋มจนลุกลามบานปลายไปถึงครูมาวิน ครูชาวฟิลิปปินส์ที่เข้ามาสอนโดยไร้ใบอนุญาต รับหน้าที่สอนภาษาอังกฤษให้กับทางนักเรียนชั้นอนุบาล พบว่าเป็นหนังสือเดินทางแบบนักท่องเที่ยว อนุญาตให้อยู่ในประเทศไทยได้เพียงแค่ สามสิบ วันเท่านั้นล่ะค่ะ และตอนนี้ครูมาวินได้มอบตัวกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยศาลสั่งปรับไปที่ ห้าพัน บาทค่ะ ล่าสุดนี้หัวอกคุณแม่ลูกหนึ่งอย่างตั๊กบงกชเองที่ติดตามข่าวมาหลายวันก็ทนไม่ไหวค่ะ ได้ออกมาโพสต์ข้อความพร้อมแชร์เรื่องราวของลูกชายอย่างน้องข้าวหอม ที่เคยประสบพบเจอมาแบบเดียวกัน โดยระบุเอาไว้ว่า ขอประท้วงการที่เอาคนที่ไม่ใช่ครูมาดูแลเด็กและทำร้าย เมื่อวานได้ดูคลิปแล้วปวดใจมากๆ เรื่องนี้รัฐบาลสถาบันการศึกษาควรจะใส่ใจในการศึกษา สถาบันโรงเรียนทุกหนแห่งเลยค่ะ ถึงเป็นครูก็มีครูบางท่านโรคจิตแกล้งเด็กให้อดน้ำ ไม่ให้เข้าห้องน้ำ และลูกตั๊กก็เคยโดนแบบนี้ ที่โรงเรียนจุดจุดจุดลูกตั๊กเคยโดนให้อั้นปัสสาวะและไม่ให้ดื่มน้ำ ทั้งที่ขอแล้วและแอบสั่งไม่ให้บอกแม่ด้วย กรองข้อมูลใส่หัวเด็กว่าเดี๋ยวแม่จะมาทำร้ายครู ยังมีครูโรคจิตเหล่านี้อยู่ในสถาบันโรงเรียนที่มีชื่อเสียง รบกวนช่วยกันตรวจสอบอย่าให้เรื่องนี้ผ่านไปเลยค่ะ ครูบางคนจบคณะครุศาสตร์แต่ไม่ชอบเด็กก็เยอะ แค่อยากสอนแต่ไม่ได้มีความรัก แฮชแท็กอย่าปล่อยให้แย่ไปกว่านี้ค่ะ แฮชแท็กโรงเรียนปีศาจ งานนี้จะเป็นยังไงต่อไปคงต้องรอติดตามกันค่ะ